สวัสดีครับผมสวัสดีครับก็อันนี้นะครับมารีวิวนะครับผม งานวันพีซเด็กนะครับผมซึ่งนะฮะ วันนี้จะมีสองตัวนะครับผมซึ่งมันคู่กันเนาะนะครับผมตัวที่หนึ่งที่เป็นเด็กผู้ชายก็คือ Spandam นะครับผมส่วนตัวที่สองที่เป็นช้างเนี่ยก็คือ Funkfreed นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยตัว Funkfreed หรือว่าอะไรเงี้ยนะครับผมเป็นดาบนะครับผมแต่ว่ามันกินผลปีศาจเข้าไปนะครับกินกินผลช้างเข้าไปนะครับมันก็เลยกลายเป็นช้างนะครับผมซึ่งนะครับตัวนี้มันก็จะมาคู่กันนะครับผมนะนี่ อ่า ดูนะครับ เห็นว่ามีเชือกด้วยนะครับแล้วก็ตัว เจ้า Spandam เด็กเนี่ยก็จะมีรูที่สำหรับห้อยนะครับผมเจ้าเชือก ของ ช้าง Funkfreed ของเขานี่นะครับ นี่นะครับก็อันนี้เป็นงานมือสองนะครับมันก็อาจจะมีร่องรอยบ้างนะครับผมนี่นะครับ นี่นะ เจ้า Spandam เนี่ยฉายานี่คือแบบจอมหักหลังนะครับผม อ่าคือคือแบบหน้าตานี่คือแบบขี้โกงมากนะครับนี่นะครับ นี่ช้าง สองตัวนี้นี่ถือว่า ค่อนข้างที่จะหายากอยู่นะครับตัวนี้นะครับเป็นงานสะสมนะครับมา เรามาดูกันก็นี่นะครับ นะครับไม่หักไม่กาวเนาะ ใต้แบบ ผมเสียวนะครับว่ามันจะหักคามือนะครับผมมา อะไรบ้างถอดอะไรได้บ้างถอดหัว นะครับ คือถ้าใครมีตัวใดตัวหนึ่งอยู่เนี่ยก็น่าจะมีให้ครบนะครับผมและนะครับเหมือนกับ ตัว ชุดซีรีส์นี้นะครับมันจะมีตัว แฮงไม่ใช่แฮงค็อกนะครับผมตัวที่เป็น อะไรนะ นิโคโรบินนะครับนิโคโรบินเด็กคู่กันนะครับจริงๆนะครับมันก็จะมีมันก็เป็นเซตของเขานะครับมันนี่อันนี้ดู ถอดได้นะแต่ผม เสียวนะครับ แน่นนะครับฐานมันแน่นอ่าโอเค อันนี้ตัวฐานก็จะมีเนี่ยครับ จะมีเขียนอยู่นะครับ Grandline Children นะครับ ทีนี้ก็เป็นช้างนะครับ ช้าง จะมีร่องรอยบ้างนะครับแต่ไม่หัก ไม่กาวอะไรนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ